สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาสังคมนะคะ เรายังอยู่กันที่สาระภูมิศาสตร์นะคะ โดยเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ ชุมชนของเรา นักเรียนทราบไหมคะว่ามนุษย์นะคะได้มีการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติเพื่ออะไร ก็เพื่อสนองความต้องการพื้นฐานของตนเองนะคะ แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนะคะสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตนะคะ ทั้งชุมชนเมือง ชุมชนชนบทนะคะ ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพและวิถีชีวิตนะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะ จึงส่งผลต่อการดำเนินชีวิตนะคะของคนในชุมชน จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามนะคะ ทีนี้ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าชุมชนของเรานะคะ ที่เราจะเรียนมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะกับการดำเนินชีวิตนะคะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยนะคะ ในการกำหนดลักษณะของการดำเนินชีวิตของผู้คนแต่ละชุมชนนะคะ ลักษณะกายภาพเช่น ลักษณะของพื้นที่ เราจะเห็นได้ว่าจากแผนที่ประเทศไทยที่นักเรียนกำลังเห็นนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าบริเวณทางภาคเหนือสุดเนี่ย ส่วนใหญ่พื้นที่จะเป็นภูเขาใช่ไหมคะ ส่วนด้านล่าง นะคะที่เป็นทางภาคใต้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะ หรือหมู่เกาะนั่นเอง ซึ่งบริเวณทั้งสองภาคเนี่ยถือว่ามีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อลักษณะทางกายภาพนะคะมีความแตกต่างกันนะคะ มันก็ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของคนในแต่ละภาคเนี่ยต่างกัน อย่างเช่นภาคใต้เนี่ยการประกอบอาชีพ คนภาคใต้ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงนะคะ ส่วนทางภาคเหนือก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของลักษณะทางกายภาพนั่นเอง สภาพทั่วไปนะคะของพื้นผิวโลกนะคะ ในลักษณะภูมิประเทศเนี่ยจะเป็นการเรียนในเรื่องของสภาพทั่วไปของพื้นผิวโลก เช่น ที่ราบสูง ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ภูเขา ที่ราบชายฝั่งทะเลเกาะและหมู่เกาะนะคะ ในเรื่องของลักษณะพื้นที่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่างนะคะชุมชนนะคะแต่ละบริเวณนะคะ มาดูชุมชนบริเวณแรกนะคะก็คือชุมชนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ถ้าชุมชนที่เขาอาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ย ลักษณะที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะสร้างบ้านเรือนตามริมแม่น้ำหรือบริเวณที่ราบนะคะ อาชีพหลักๆที่เขาจะประกอบอาชีพกันก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารที่หาง่ายในพื้นที่นะคะ พื้นถิ่น ประเพณีเช่น ประเพณีการทำขวัญข้าว ประเพณีลอยกระทง ส่วนชุมชนบริเวณชายฝั่งทะเลหรือหมู่เกาะนะคะ จะมีลักษณะที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้ที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ อาชีพก็คือประมงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อาหารนะคะก็จะเป็นอาหารที่หาง่ายในพื้นถิ่นหรือพื้นที่ อย่างเช่นสัตว์ทะเลนะคะ เป็นต้น ประเพณีก็เช่นลอยเรือชาวเร บูชาแม่ย่านางนะคะ ลักษณะอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศคืออะไร ลักษณะภูมิอากาศคือ ลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นประจำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ หรือเกิดติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ โดยลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต้องดูลักษณะภูมิประเทศเป็นหลักด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นภาคใต้นะคะ จะเป็นภาคที่ได้ชื่อว่าฝน8แดด4นะคะ ด้วยความที่มีลักษณะพื้นที่นะคะ อยู่ชายฝั่งทะเลนะคะ ขนาบไปด้วย2ชายฝั่งทะเลเลย ก็จะทำให้เกิดฤดูฝนนะคะ มากกว่าฤดูอื่นนั่นเอง ต่อมานะคะ ชุมชนบริเวณที่มีฝนตกชุกนะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะ มักจะสร้างบ้านที่มีใต้ถุนสูงนะคะ สร้างบ้านให้มีหลังคาที่ลาดชันนะคะ สามารถระบายน้ำฝนได้ อาชีพก็คือส่วนใหญ่จะนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ การแต่งกายก็คือสวมเสื้อผ้ามิดชิดนะคะ ป้องกันความหนาวเย็นได้ ชุมชนที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะ ลักษณะที่อยู่อาศัยก็คือจะสร้างบ้านที่มีหน้าต่างที่น้อยนะคะ เพราะต้องการความอบอุ่นนะคะ จากอากาศหนาวเย็น อาชีพก็คือจะเพาะปลูก พืชที่สามารถเจริญเติบโตใน บริเวณอากาศหนาวได้ดีนะคะ เช่นสตรอเบอรี่ กะหล่ำปี การแต่งกายก็คือนิยมสวมเสื้อผ้าที่หนานะคะ เพื่อเป็นการสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายนั่นเอง ทรัพยากรป่าไม้คืออะไร ทรัพยากรป่าไม้นะคะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะคะ โดยทรัพยากรธรรมชาติหรือทรัพยากรป่าไม้เนี่ย เช่นดิน น้ำ ป่าไม้นะคะ ต่อมานะคะชุมชนบริเวณป่าไม้นะคะลักษณะที่อยู่อาศัยก็คือนิยมสร้างบ้านด้วยไม้นะคะที่หาง่ายอาชีพก็คือเก็บของป่าเพาะปลูกนะคะอาหารก็เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นอาหารในพื้นถิ่นหรืออาหารที่หาได้ง่ายประเพณีก็เช่นการบวชป่านั่นเอง และสุดท้ายนะคะก็คือชุมชนบริเวณใกล้กับแม่น้ำนะคะแน่นอนค่ะลักษณะที่อยู่อาศัยนะคะเขาก็จะสร้างลักษณะที่อยู่อาศัยที่เป็นแพบนน้ำหรือสร้างบ้านที่อยู่ริมน้ำนั่นเอง อาชีพก็จะเป็นประมงน้ำจืดเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะส่วนอาหารก็จะเป็นพืชผักนะคะที่หาง่ายในท้องถิ่นนะคะประเพณีก็เช่นการแข่งเรือยาวนั่นเองนะคะ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะกายภาพนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ส่งผลให้ผู้คนในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีลักษณะที่อยู่อาศัยมีการประกอบอาชีพนะคะมีประเพณี วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับ ลักษณะทางกายภาพในการดำเนินชีวิตนะคะเกี่ยวกับชุมชนของเราไปนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ